แสงจังดี
สำบายดีป้าลุงสำบายดีสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวดุ่ยนะป้าลุง มื้อนี้ก็ได้เลาะอีกมื้อนี้ป้าลุงจักสิฮอดไสอีกมื้อนี้ พ่อกับแม่เพิ่นพาเลาะ โดยที่เราเลาะก็คือสิบ่ขาดขาคู่หรอกก็สิต้องมานำกัน นี่แหละ
พักเลิกเรียน
บ่แม่นเพิ่นหาก็เลิกโรงเรียนเพิ่นว่า เลิกโรงเรียนมาแล้วก็ออกมาหาบ่าวดุ่ยเลย เพิ่นก็บ่ได้เข้ามาเรือนนั่นเรือนพักเพิ่นเลย จักสิพากันไปทางใดอันนี้น่ะ
ไปวัด
ยังบ่รู้ว่าสิไปทางใด
ตามทาง
เราก็ต้องไปเบิ่งทางหน้า ตอนนี้เราก็ฮอดไสแล้วนี่ฮอดสะพาน อ๋อฮอดสะพานขัวมิตรภาพแล้วปะลุง
ตลอดแก่น้ำมัน
ฮอดขัวมิตรภาพเป็นที่เรียบร้อย
ว่าคือการเบิ่งพันเลย
แม่นรถบริษัทนี่ว่าเขาเจ้าสิพากันไปไสวะ อ๋อ สภาพ
ที่นั่นเลย
เออ ป๊าด ขัวใหญ่อีหลี เสา ครั้งแรกในชีวิตที่ผ่านมาทางนี้ แล้วก็บ่เคยขึ้นไปเหยียบสะพานจัก เลาะไปเรื่อยๆ เราก็สิมาเบิ่งทางหน้าแล้วเนาะบัดนี้
แล้วที่ว่าพามาอยู่ที่ว่า
ตอนนี้ก็จักฮอดไสแล้ว ฮอดไสแล้วบ่แม่น
ฮอดว่า
วัดหยังเกาะ
รถขับเจีย
วัดถ้ำเจีย ตอนนี้เราก็กำลังสิเข้าไปในตัววัดเลย ตอนนี้ก็ได้แวะซื้อ คันแวะซื้อหมากเบ็ง <laughs> ไปบูชา
ลงมาเลยไหม ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอาลงมานี่ก็มีเนาะ
เออ แล้วก็มา แต่ตะกี้เราอยู่ในวัดก็มี ตั้งแต่เดี๋ยวนี้บ่มี
ครั้งแรกในชีวิต เราก็สิเข้าไปเบิ่งทางในเลยเนาะบัดนี้ ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย ครั้งแรก
บ่าวด้วยซื้อกะแลมให้กินแหน่
ในชีวิต
บ่าวด้วยซื้อกะแลมให้กินแหน่ บ่าวด้วยซื้อกะแลมให้กินแหน่
เจ้าสิมาเป็นเด็กน้อยบ่ได้เด้บ่แม่น
บ่าวด้วยพาไปซื้อกินกะแลมนะ
โอ้ ใหญ่แล้วยังสิกินกะแลมอยู่
ใหญ่ก็กินได้นะ
บ่นะตอนเด็กน้อยยังกิน
โอ้ บ่าวดุ่ยซื้อกิน
อ้าวพญานาค เจ้าสิมางอแงคือเด็กน้อยบ่ได้เดะ ตอนนี้เราก็สิพากันไปทางไหนวะ ป้า
มีแต่อยู่นะ มีแต่อยู่นะ ไปสิพาไปเบิ่งถ้ำ
ปะ พาเลาะนี่ ใช่ บ่าวแมนพาเลาะปะลุงมื้อนี้ เพราะเพิ่นเคยมาเทื่อหนึ่ง
เคยมาแต่ว่า
ป๊าด โคตรงามเลย เป็นบุญตาที่ได้มาพ้อ แม่น เป็นบุญตาที่ได้มาเห็น บ่าวแมนสิพาเลาะมื้อนี้ จักเพิ่นสิพาเลาะฮอดไส อันใด อันหยัง ถ้ำนะ พาไปเลาะ พาไปเลาะ ไป บ่ว่าติสิโดดลงนี่ อันนี้บ่ ที่เขาเจ้าว่าถ้ำนะ โอ้ น้ำเขียวคักอีหลี นี่นะ
อย่างพื้นหินมันน้ำขึ้นถม
อ๋อ ปลาตาสิหลายว่ะ
ลองเกลือเบิ่งเถอะ
บ่มีหัวอาหาร
นี่ผู้วางผู้
บ่ เขาเจ้าบูชาเอานะบ่ แล้วเขาจะไปเกลือเบิ่ง แล้วจั่งสิไปเกลือปลา ให้บ่าวแมนพาเลาะก่อนฮอบหนอง มาย่างครั้งแรกในชีวิต อ๋อ เขาเจ้าขี่รถอ้อมเลยเนาะ วิวโคตรดีเลย
พู้นเลย วิวดีนะ ปลาตัวน่ะ
แคมของเนาะ เฮาเข้าไปพักกันไปว่าเฮาเข้าไปนั่งหั่นได้อยู่
เดี๋ยวพวกทางใดเรือแข่งนี่นะ
แม่น เฮือแข่ง อันนี้เป็นเรือยามแข่งเฮือ เขาเจ้าสิเอาเฮือนี่ออกไปแข่ง เลาะอย่างเดียวมื้อนี้
วิววังดิ ยืนถ่ายรูป
นี่ถ่ายรูปบ่
ลองดู
น่าอยากไปถ่ายกล่องพญานาค
เออ คนยังหลายอีก เข้าใส่
โคตรงามเลย คิดว่าแบบว่าอยู่ในมุกดาหารหั้นได้ คิดแบบว่าเป็นวงเป็นวงแบบนี้นะ เห็นในรูปเนาะ แต่สิงาม
งามอยู่บ่ล่ะ
งาม เป็นบุญตาที่ได้มาพ้อ เลาะต่อ เฮาสิลงมาแคมของบัดนี้ เซิงนี้มันนั่น มีหมู่บ้านคนอยู่เว้ย อันนี้นะ ขวามไปนี่นะ บ้านอีสังเนาะนี่
บ้านนะ บ้านใหญ่ บ้านใหญ่
อ๋อ วิวอย่างสวยเลย เด็กวัดยังบ่จัก ธรรมชาติล้วนๆ เฮาสิเลาะอ้อมๆ ไปทางพญานาคพู้นแหละ บ่แม่นอาสาพาเลาะมื้อนี้ อ๋อ แม่ว่าบ้านใกล้นี่มาเล่นคู่มื้อ ห้ามเกลือปลาหยังเกาะเขาเจ้า ห้ามเกลือปลาหยังเกาะ ที่อ้อมๆ ไว้นะ
นี่คือไก่ป่า
แม่นเบิดบ่นี่นะ ป๊า ปลาอีสังอันนี้ ปลาดุกบ่นี่ ป๊าดโธ่ กินฮอดคน <laughs> ป๊า โตใหญ่อีหลี ป๊า ได้มาปิ้งได้จักโต ว่า
ว่าสิว่า
ว่าเป็นตาสิบาปแท้นั่น
เด้ อาหารเพื่อปลาเกิดนั่นเด้ บ่มี
หากบ่ใหญ่ บ่สู้ในวัดบ้านนั่นนะ บ้านหนองลำจันนะแม่ อาหารน่ะโคตรใหญ่เลยนะ ป๊า ปลาดุกหั้นนะ
มันเดินไปแล้ว มันเดินไปแล้ว
ปลาหยังวะ ปลาไหลคำ
นี่มันทำ มันถมเด้
เอาปลาดอนก็มีวะ นั่นนะ นั่นนะ ตัวดอนๆ นะนี่ ปลาคือหลายแท้วะ เห็นอยู่ นั่นน่ะ หัวมันดอนๆ
โอ้ มันเห็นใหญ่ คือถึงโคมมันเลย
อ๋อ พี่น้องเขาได้เปิด
ปลาตะเพียนตัวเดียวนี่ก็
เขาบ่กล้ากิน อ๋อ
อ๋อ ข้ารวยแล้ว
ก็มีแต่แท่งทองคำ
ข้ารวยแล้ว เป็นหนังยังวะ
หนังอีหยังเนาะ ไม่ใช่ว่าบ่อนยืนถ่ายรูปนะ บ่อนว่า คือว่าทางหน้า ทางหน้าเพิ่นว่า
ตัวหา หลายอยู่ เอา ก็ดูแบบนี้ด้วย 10
เอานั่นเลย เอาสองอัน อันนี้
บ่ต้องทอนเนาะ
บ่ต้องทอน ป๊าด อีหยังอันนี้
โอวัลติน
โอวัลติน ครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินโอวัลตินแบบนี้
มีแต่ครั้งแรก
ครั้งแรก มานี่ก็ครั้งแรกคือกัน อันนี้สิอำลาพาจากเด้อป้าลุง อย่าลืมเข้าไปติดตามฮับชมช่องบ่าวดุ่ยเด้อป้าลุง พบกันคลิปหน้า สบายดี